นี่คือต้นจิงจูฉ่ายที่ E-FARM ปลูกนะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าเราเพิ่งเก็บเกี่ยว ตัดไปทำชา ที่หลายคนสั่งจองมานะครับชาจิงจูฉ่าย เราปลูกไม่เยอะครับ พอสนุกสนุกแต่ว่า ได้สุขภาพ รอหน่อยนะครับหลายคนที่สั่งมารอหน่อย เราไม่ไปซื้อของคนอื่นมาขายนะครับ เราทำของเราเอง ไม่มีปุ๋ยไม่มียาฆ่าหญ้า ใช้แต่ขี้เถ้าใช้แต่ปุ๋ย พืชสดนะฮะ ต้นไม้ใบหญ้าขี้วัวขี้ควายเพราะฉะนั้น ความปลอดภัยค่อนข้างจะสูง สำหรับคนที่รักสุขภาพเท่านั้น นะครับ ที่สั่งจองมาขอบคุณมากครับ จาก E-FARM LAMPHUN ว้าว